ของคนที่เทคุณให้ได้นะ เรื่องมันจบละนะคะ เรื่องเศร้าๆ ปลดปล่อยมันนะคะ ปลดปล่อย release ขึ้นมาเลย ปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดีซะนะคะ ถ้าคุณยังไม่ลืม energy พวกนี้ นี่ไง เขาเป็นเหมือนวิญญาณชั่วร้ายนะคะ Missing นี่ไง Give คุณอาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายมากๆเลยไพ่ Oracle ขึ้นมานี่รู้เลยว่าคุณเจออะไรมานะคะ เนี่ย มันเป็นแต่พลังงานชั่วร้ายทั้งนั้นเลยที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะคะ ตัวนี้ ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ มิซึมป่ะมิซึมหรือเปล่านะคะ เนี่ยมันคือพลังงานวิญญาณชั่วร้ายอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณมืดบอด หาหนทางออกไม่ได้ release บอกให้คุณปลดปล่อยพลังงานพวกนี้ซะนะคะ Give เนี่ยคุณอาจจะขาดแคลนนะคะ คนที่ทำคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจ เป็นคนแล้งน้ำใจนะเป็นคนใจดำพวกเนี้ย นะคะ ก็อย่าเอาตัวเข้าไปอยู่ใกล้ เห็นไหมไพ่บอกว่าต่อไปคุณจะพบกับ ให้คุณดูแล take care คนในครอบครัวให้ดี คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบดูแล take care คนอื่นนะ แล้วนี่แหละคือ energy ที่ดีของคุณ มันเป็น energy ที่ส่งให้คุณมีความเจริญก้าวหน้านะคะ คุณเนี่ยเห็นไหมคุณจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คุณอาจจะเป็นพวกอนาคตนะ ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นนะคะ ลองไปศึกษาข้อมูลดู คุณอาจจะเป็นพวก creator ได้นะคะ เป็นพวก creative ได้นะคะ creation ขึ้นมาเห็นไหม ค้นหาความ create ในตัวคุณ ค้นหาให้เจอนะคะ พรสวรรค์ด้านนี้นะคะThis อะไรเนี่ย this painting อันเนี้ยตอนอายุมากขึ้นหรืออะไรเงี้ย ต่อไปในอนาคตคุณจะพบกับความสงบสุขนะคะ เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า คุณอาจจะเข้าใจหรือว่ามีความหรือใช้ชีวิตแบบสงบสุขมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะเข้าใจการใช้ชีวิตแล้วนะมาแล้วนะช่วงหนึ่งนะ ต่อไปอนาคตของคุณไพ่ออกมาว่าคุณจะพบกับ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทางด้านทรัพย์สิน แล้วก็เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดที่ อาจจะแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนกับคนอื่น แล้วก็คุณเป็นคนที่โฟกัสเรื่องของตัวเอง การโฟกัสเรื่องของตัวเองการรักตัวเองเป็น มันจะพาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ดีนะคะ คนเราทุกคนไม่จำเป็นต้องเกิดมา มีอะไรมากมาย หรือมีอะไรที่โดดเด่น แต่เราสามารถสร้างมันนะคะ สร้างมันจากสองมือของคุณนี่แหละนะคะ ถ้าคุณมีความฝัน ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วคุณความฝันหรือเป้าหมายนั้นน่ะ มันสามารถนำพาไปในอยู่ให้คุณอยู่ในจุดที่ดีได้ แล้วคุณทำมันได้สำเร็จในสักวันแล้วเนี่ย มันจะส่งผลตอบแทนให้คุณเป็นแบบนี้แน่นอน ไม่เคยเห็นคนที่หยุดพยายาม ไม่เคยเห็นคนที่ไม่หยุดพยายามไม่ประสบความสำเร็จ แต่ระบบเขาเรียกอะไรนะ ประสบความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอย่างที่บอกนะคะแล้วแต่เนาะเพราะฉะนั้นคุณจงอย่าหยุดอย่าหยุดพยายามนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่นั่นแหละค่ะ โอเค random วันนี้ก็ประมาณนี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะดึกเดี๋ยวจะยาว หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะกับการดูคลิปนะ ก็ไพ่อยากบอกอะไรสำหรับคนที่ถูกเทอย่าไปปลดปล่อยพลังงานนั้นซะนะคะ พี่ออมรู้ว่าคุณยังมีความคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตอยู่นะคะ กับคนที่ทำร้ายคุณไว้ แต่บอกเลยว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้แล้วตอนนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ยอมให้เขาทำไม่ได้ยอมให้เขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกนะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night เจอกันคลิปหน้าค่ะ